สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ เป็นวันแรกของตลาดซื้อขายประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ รอบแรกก็เปิดกัน สิบ วันก่อน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมที่จะต้องไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ได้เสริมทัพกันก่อน แต่ว่ายังไงก็ตามทีมอื่นๆก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ รวมถึงอาร์เซนอลของเราด้วย แต่ว่าก็ยังมองไม่ค่อยเห็นดีลที่จะเกิดขึ้นในช่วง สิบ วันนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยจะมีความชัดเจนใน เรื่องของเป้าหมายการเสริมทัพของอาร์เซนอลโดยเฉพาะในตำแหน่งหน้าเป้านะครับที่เราก็ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลมีข่าวว่าจะดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมนะครับมีสื่อหลายสำนักนะครับในโปรตุเกสไม่ว่าจะเป็นคอเรโล ดามันฮา เอโบลารวมถึงโอโจโกซึ่งต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่านักเตะจะกลายเป็นพลพรรคปืนโตในฤดูกาลหน้านะครับรอแค่เวลาเท่านั้นเองว่าจะเป็นเมื่อไหร่ แต่ว่าเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพลิกผันเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับอาร์เซนอลมีข่าวว่ากำลังเจรจาอย่างจริงจังนะครับกับ อาร์ บี ไลป์ซิก ในการที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีม ซึ่งมันก็ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าวิกเตอร์โยเกเรสจะถูกมองเป็นเพียงแค่ทางเลือกนะครับถ้าหากว่าอาร์เซนอลไม่สามารถจะประสบความสำเร็จในการดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมจริงๆเนี่ยก็ถึงจะกลับไปจริงจังกับการเจรจากับ Sporting Lisbon เพื่อที่จะดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมนะครับซึ่งสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะครับพวกเราก็น่าจะได้รับทราบกันไปบ้างแล้วว่าทางรองประธานสโมสรของ Sporting Lisbon เนี่ยไม่ happy ที่จะขายนักเตะของพวกเขาออกจากทีมสักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องราวของ Gentleman Agreement ถ้ามันมีอยู่จริงนะครับพวกเขาก็น่าจะต้องรักษาสัญญาเพียงแต่ว่าอาจจะต้องได้ราคาที่พวกเขาพึงพอใจสักนิดนึงนะครับและในขณะที่ข่าวสารเกี่ยวกับดีลของเบนจามินเซสโกยังคงสร้างความสับสนให้กับสังคมนะครับว่าค่าตัวที่ทาง อาร์ บี ไลป์ซิก ต้องการเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่นะครับตัวเลขสูงสุดที่รายงานออกมาก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโรหรือว่า เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่ว่าบางสื่อก็รายงานว่าไลป์ซิกต้องการ แปดสิบห้า ล้านปอนด์บ้างก็รายงานว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับและก็ยัง ไม่มีสื่อไหนที่ จะให้ความชัดเจนกับแฟนบอลอย่างพวกเราได้สักเท่าไหร่นะครับก็คงจะต้องใช้วิจารณญาณกันพอสมควรแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับวันนี้มีข่าวออกมาว่าราคาของเบนจามินเซสโกเนี่ยจะที่ทาง The Telegraph เคยรายงานว่า เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับเขาบอกว่ามันต่ำกว่านั้นมากซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าอยู่ราวๆ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับซึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีข่าวการนัดพบปะกันโดยภาษาข่าวใช้คำว่า Secret Meeting นะครับระหว่างอันเดรียเบอร์ต้ากับมาเซลชาเฟอร์ผู้อำนวยการกีฬาของทั้งอาร์เซนอลแล้วก็อาร์เบไลป์ซิกที่ลอนดอนนะเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับดีลของเบนจามินเซสโกแต่ว่ายังไงก็ตามโดยธรรมชาติของการพูดคุยมันก็จะมีข้อสรุปของวงสนทนานะครับแต่ว่าการตัดสินใจจะจบตรงนั้นหรือว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องกลับไปพูดคุยแล้วก็นำเสนอกับทีมงานแล้วก็ร่วมกันตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ในขณะเดียวกันข่าวทางฝั่ง วิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยก็ยังมีความสับสนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับว่าอาร์เซนอลยังคงต้องการได้นักเตะรายนี้มาเสริมทัพหรือไม่นะครับหรือว่าจะปล่อยจอยนะครับแล้วก็ไปโฟกัสกับการดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมให้จริงจังไปเลยนะครับก็มีผู้สื่อข่าวชาวเบลเยียมนะครับอย่างชาชาตาโวลิเอรีนะครับซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่าอาร์เซนอลได้เริ่มพูดคุยเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับการดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทัพแต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับนักเตะอย่างเบนจามินเซสโกยังไม่ได้ตกลงที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในขณะที่ทางฝั่งวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยได้ตกปากรับคำกับอาร์เซนอลแล้วนะว่าเขาจะย้ายมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมในฤดูกาลหน้าซึ่งในส่วนของการดีลเพื่อที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทัพเนี่ยทางผู้สื่อข่าวรายนี้ระบุว่าอาร์เซนอลต้องการจะแบ่งจ่ายนะครับค่าตัว หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อให้ทีมยังคงมีความสามารถในการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆได้ตามเป้าหมายนะครับเพื่อโดยไม่ไปผิดกับกฎการเงินหรือว่า พี เอส อาร์ ของ Premier League จะว่าไปถึงตอนนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับที่ไม่มีทีมไหนเซ็นสัญญาเอาวิกเตอร์โยเกเรสไปร่วมทีมอย่างจริงจังนะครับดูเหมือนว่าหลายทีมก็ยังดูเชิงกันอยู่ซึ่งถ้าจะมองว่านั่นเป็นเพราะว่าตลาดซื้อขายยังไม่เปิดวันนี้ก็คงจะใช้เหตุผลนั้นไม่ได้นะครับโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีหลายทีมระดับท็อปนะที่ให้ความสนใจต้องการจะใช้บริการของนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูลเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยแม้ว่าบางทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดูเหมือนขาดคุณสมบัตินะแต่มันก็ไม่ได้เป็นการขาดคุณสมบัติอย่างเป็นทางการเพราะว่าถึงแม้ว่าข่าวเนี่ยจะเคยระบุว่าวิกเตอร์โยเกเรสต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีตั๋วนะครับก็ทำให้ได้รับแจ้งว่าพวกเขาไม่ได้ไปต่อนะครับกับเส้นทางการไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะรายนี้โดยสื่อเนี่ยก็มองว่าอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแต่ก็มีทีมอย่างเชลซีที่จับจับจ้องจ้องดูสถานการณ์ควบคู่กันไปนะครับและตอนนี้เชลซีเองก็ไป คว้าเอาเลียมดีแลบของอิปสวิชทาวน์มารองท้องเอาไว้หนึ่งรายนะครับแต่ว่าก็ยังมีข่าวว่าพวกเขายังคงกระหายในการตามล่ากองหน้าตัวเป้าอยู่นะครับแม้แต่นักเตะอย่างวิกเตอร์โยเกเรสเบนจามินเซสโกพวกนี้ก็ยังอยู่ในข่ายที่พวกเขายังต้องการที่จะดึงไปเสริมทัพส่วนอีกทีมที่อาจจะตัดออกไปได้นะครับก็เป็นบาร์เซโลนาเพราะว่าล่าสุดผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาอย่างเดโก้นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในโปรตุเกสอย่างเอโบลานะครับเมื่อถูกถามว่าวิกเตอร์โยเกเรสเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของพวกเขาหรือไม่นะครับเดโก้บอกว่าในฤดูกาลนี้พวกเขามีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในตำแหน่งหน้าเป้าอยู่แล้วนะพวกเขาไม่ต้องการจะเสริมทัพในตำแหน่งนี้ซึ่งนั่นก็จะทำให้เหลือทีมอย่าง บาเยิร์นมิวนิกซึ่ง ก็จะตัดออกไปเลยซะทีเดียวยังไม่ได้นะครับนอกจากนี้มีรายงานจาก The Mirror นะว่าอันโตนิโอคอนเต้นะผู้จัดการทีมของนาโปลีต้องการให้นาโปลีเนี่ยดึงเอานักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและพวกเขาก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถเอาชนะอาร์เซนอลในการดึงตัวนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้ไปร่วมทีมซะด้วยส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ถูกอัปเดตกันมาในวันเปิดตลาดซื้อขายนักเตะนี้นะครับก็เป็นความชัดเจนเกี่ยวกับการตัดสินใจของโจนกาเซียนะครับผู้รักษาประตูที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลแล้วก็หลายทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยสื่ออย่าง ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับได้รายงานว่ากาเซียเนี่ยได้แจ้งการตัดสินใจของเขานะครับให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้เขาได้พิจารณานะครับว่าเขาตัดสินใจเลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับแล้วทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมายืนยันเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าทางบาร์เซโลนากับโจนกาเซียเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับแล้วก็การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่มีความคืบหน้าไปได้ด้วยดีและทางบาร์เซโลนาก็ต้องการจะเร่งปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดนะเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่นักเตะจะเปลี่ยนใจย้ายไปเล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนการตามล่านักเตะในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยเราก็ได้นำเสนอรายชื่อที่เป็นแคนดิเดตกันไป ร่วมๆจะสิบชื่อแล้วนะครับคงจะไม่มีมากกว่านี้แหละแต่ว่าคนไหนที่จะกลายเป็นตัวรุกคนใหม่ของอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปโดยในวันนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงเอารีลอยซาเน่แนวรุกคนเก่งของทีมชาติเยอรมันแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยสกายเยอรมนีเนี่ยรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเองก็ยังหวังนะว่ารีลอยซาเน่เนี่ยจะเปลี่ยนใจแล้วก็ต่อสัญญากับพวกเขาออกไป ในเร็วๆนี้ โดยสื่อรายงานว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยปีนี่สตาฮาวีนะตัวแทนของรีลอยซาเน่ได้พูดคุยกับแม็กซ์เออร์เบิลผู้อำนวยการกีฬาของไบเยิร์นมิวนิกและสื่อรายงานว่าการเจรจาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีซะด้วย แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีข้อตกลงสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ว่าทางเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกก็หวังว่าการดำเนินการจะประสบความสำเร็จ โดยสัญญาของรีลอยซาเน่เนี่ยจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ และเจ้าตัวเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนาหูนะครับกับการย้ายมาเล่นให้กับทีมดังของกรุงลอนดอนอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ต้องแสดงความเสียใจกับแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับที่ในวันแรกของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะคาดหวังที่จะได้ยินข่าวดีๆเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมก็พยายามเต็มที่แล้วแหละแต่มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมาให้พวกเราได้รู้สึกสบายใจกันสักเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยจริงๆแต่ว่ายังไงก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็กดได้ก็กดไปกันสักนิดนึงนะครับอย่ากดรายงานแล้วละกันสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ